เก่าทักไทยสบายดีที่กำลังติดตามหาโซมสองเบาหน่อยอาฆาอยู่นู่นมึงนี่กะสิไปนังเมยเนาะไปปุ๊กนนะไปปู๊มาทัวดิงเนาะช่วงนี้ก็แบบว่าบมมีฝนได้แล้วก็แบ้อาการม้องหลายเนาะมึงนี่กะแบ้สิไปนังเมยไปปู๊ทัวดิงแล้วแล้วก็สิได้กัดมาไปขายเครื่องของอยู่ตลาดเศร้าเนาะสิไดไปนังเมย์เละแต่ว่ามึงนี่กะมีคนาู้สึกว่าดีใจแห้งเลาวสิได้สิได้อยู่เฮือนอีกมึงนึงเนาะ บุ๊มเป็นงูบุมีเดรรายอยู่เรงเลยเนาะเนี่ยการของแห่งคนแม่คอยกับไปก่อนละเนาะเดนี้เนาะควายแม่สิได้เ็ดเวียกอยู่เรื่องเลยหนึ่งเดแล้วก็บ่อทางเนาะเลยให้แม่ไปก่อนเนาะเดี๋ยวนี่คอยกับชินานแม่ไปเนาะสิได้เสียนยาก่อนรละจินฟูกเนาะฟูกอยู่เทียงนาของพี่น้องเขาเนาะเพราะว่าพี่นี่เขาเจ้าบอกว่าเขาเห็ดนาแล้วเนาะเขาเจ้าว่าก็เลยสิไปฟูกอยูห่างเลย แม่คอยกไปก่อนแล้วทุกคนเป็นอะไรกัติดตามหาสซนไปเงียๆนานไป่เนาะคอยสิพาไปเนาะนี่ทุกคนเดินในกาฮอด้บบนบะวงที่เอาสิูกกันนะมักทัวรดิงแล้นะเนกาฮอดนะ้นี้แม่ก็อยู่ข้ล่าง ຊິໄດ້ຊຽນຍາກໍຫນູຊິໄດ້ຊຽນຍາອັນອີແລະຈິນຟຸກກະຈຫນ້ອຍກະຊິໄດ້ຊຽນຍາສະ່ວມເມຍເດະເນາະເປັນແນວນະມຍົນດບິ່່ນາມສົ່ຍົນ เสียยามยงก่อนแล้วแล้วเป็นเ่หอยเลยเนาะสิได้ปลูกกันน่ะทั่วดินแล้วเนาะทุกคนนี่เสียยาแล้วหมืแล้วทุกคนเอ้ยเสียยายังบ่พอนะเบิ่งคือว่าคือสิเหลือเนาะทั่วดินมันคือสิเหลือเนาะสิได้เสียยาอีกเทื่อนึง้จังก็เบิ่งนี่แมงปลูกูเนาะกันเลยปลูกยังไหวทุกคน ัวสีขาวนะเมื่กี้แม่ผมพุ้ดไว้แล้วเนาะเดี๋ยวในปุ๊กหมดแล้วตัวสีขาวนะพุ้ดตัวสีแดงเอามานี้น,ะนี่ทุกคนคอยกระสีเลื่อนไปปุ๊กลังแม่เนาะนี่เอากระแวนนะนี่ปเปุ๊กเนียเดยทุกคนง่ายๆเนาะบุยากเนาะ ເດົາເນາະເພາະ LINE ກໍມັນບໍ່ດີນອງໃສົງມັດເນາະ online ທຸກຄົນເດນິກໍແຫຼະເປັນທີຮ້ອນຕວ່າທົດີໜລືອນຶນບໍ່หมดນມແຮນີ້ກມີຄນນຊື້ຫຼເຂົາດລ້ກໍິກັນ ข่อยปลูกอยู่เนาะให้ปลูกให้มันเพียงอยู่เสียงนี้แล้วก็พอแล้วเนาะปูกสําเร็ก็พอแล้วเนาะมีคนเสื้อมวยแฮงทุกคนกันหอหหลายสีอ่นานะนหอนะมวยแฮงฮกัดไบางเลยเนาะจะนอยตอนแรงมาแล้วก็สิได้ไปพักอยู่ในตลเาเด้เนาะสิได้ไปนงแม่นั่นแหละสิไปส่งแม่ไปเครื่องของอยู่ตลเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะถ้าใครมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเด้อและอีกอย่างนึงนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อเพื่อบ่ได้พาคลิปใหม่ๆของบ่าวน้อยอาค่าเคยเนาะคลิปนี้ก็จุกไว้เพียงนีแหละไว้พบกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย